เรือครับสามสิบสายเอนะครับในกลุ่มในกวนของ สายเอ
พูดถึงบุคลากรของนครสวรรค์นั้น
ครับ
มีคนดีๆอีกเยอะแยะอ๋อ
ออกมาเลย
ไม่ว่าจะเป็นครูทรงวุฒินครหรือว่าปู่ครูนินนี่เป็นบุคลากรปูชนียบุคคลของคนนครสวรรค์แต่วันนี้นำเรือในสกัดหลวงพ่อมาจากวัดเกาะหงเรือดีเป็นธรรมดาธิดาหงทองร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำนวลสิงห์ลังสิตเรือของท่านนายกโบริงลูกชายนายกแจ๊ดหนีนะเว้ย
เอาแล้วครับวันนี้ส่งเรือเข้าร่วมทำการแข่งขันนามว่าสิงห์รังสิตอยู่ในร่องน้ำน้ำมันแถวนี้เจอกับธิดาหงทองเริ่มตกที่นั่งลำบากนั่นคือร่องน้ำแดงธิดาหงทองพายตามพายตามสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตวันนี้พายดีนายกโบลิ่งตัวเรือธิดาไม่ขวัญมงคลหนีมาแล้ว
เอาแล้วครับไม่ธรรมดาครับในนามสิงห์รังสิตวันนี้ครับสิงห์รังสิตวันนี้มาดีมาดีใส่หมวกขาวๆใส่หมวกขาวๆใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนๆแขนเจ้าจ๋าว่าแล้วโอ้โหตกไปภายหนีครับไม่มีปัญหาในเมื่อธิดาหงทองไล่ปีไม่ทันแล้วครับปล่อยให้สิงห์รังสิตลอยลำเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับสิงห์ลังสิตนายกโบลิ่งสิงห์ลังสิตนายกโบลิ่งชนะครับในเที่ยวนี้
เข้า เทียบทุนแล้วตัดเชือก
รอบ รองชนะเลิศซะด้วย คู่นี้ครับล่องน้ำแดง
เจ้าแม่
ในนามของเจ้าแม่ประดูเงินครับกองทัพเรือ
ถูกต้อง ล่องน้ำน้ำเงินก็ได้แก่ชาละวันสิงห์ริโอสอง
ไอ้คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิด
เป็นไง
มันชิงกันที่หน้าวัดท่าหลวงเมื่อปีห้าหนึ่ง
ออกมาเล
เอาด้วยเมื่อปีห้าหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดไอ้คู่นี้ชิงกันที่หน้าวัดท่าหลวงแต่วันนี้มาตกที่นั่งลำบากอกหักด้วยกันทั้งคู่ร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรืออยู่ร่องน้ำแดงเรือชาละวันนายกบุญมีแก้วกระพลตะบนไฟขวางไอ้เคตัวกลางฟาดหัวฟาดหางไอ้เค
ย
แลกมัดกันมาแล้วโว้ย
เอาละครับดูสิว่าเที่ยวนี้เจ้าแม่ประดูเงินเรือลีจากจังหวัดชลบุรีกองทัพเรือ ราชนาวีไทยหน่วยสอรฟหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งดูสิว่าเที่ยวนี้จะสามารถฟันฟันการันตีในเมื่อชาละวันเริ่มฉีกหนีตีแรงแซงนำมาแล้ว
เอาละโว้ยรอบรองชนะเลิศไขชนะเลิศสองเที่ยวขึ้นไปชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อชาละวันในเมื่อชาละวันสิงห์ริโอสองชาละวันสิงห์ริโอสองเริ่มตีแรงแสงหนีมาเริ่มตีแรงแสงหนีมาว่ากันจะแม่จะแม่ไปดูเงินไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่แรงจะแซงกันมาจะแซงกันมาจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันมาดูจะแซงมาดูจะแซงมาดู
จะแซง จะแซง
มาดูมาดู
จะแซง จะแซง
มาดู
จะแซง
มาดู
จะแซง
มาดู
เข้า
โอ้
เส้นชัยไปแล้ว
ทีแรกมาดูจะแสงครับแต่ชลวันเคาะอีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็ชัดเจนครับกรรมการ
มันหน้ามันหน้า
ยกธงล่องน้ำ น้ำเงินครับชาละวันสิงห์ลีโอชนะครับพี่น้อง
เจ้าแม่ประดูเงินปีนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นทหารใหม่เป็นส่วนใหญ่ ก็ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรครับหลายๆสนาม มาดูที่ว่าถือว่าเกือบจะเป็นสนามปิดน้ำในปีนี้
แต่ที่แน่ๆมีจ่าเต้เด็กบ้านผมมาพายด้วย ไม่ใช่ทีมชาติแต่ว่าเป็นฝีพายทหาร
เป็นทหาร
ไม่เกี่ยวกับทีมชาติ
ก็เป็นเรือดีจากกองทัพเรือครับอีกหนึ่งลำครับ ออก
มาแล้ว
แน่นอนครับด้วยความร้ายกาจชะกาจชะกันของฝีพายเรือตะคูพายมาไกลๆฝีพายเข้าแสงแดดเข้าหูเข้าตามองหน้าไม่ชัดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าเจ้าแม่มาดูเงินกองทัพเรืออยู่ฝั่งกระโดนพายกับล่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนี้พัฒนานครอารวยไล่บีขึ้นมามีน้ำตะกุนกระทิงแดงแต่จะแซงได้หรือไม่
แซงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ผ่านมาหนึ่งร้อยเม็ดแรกดูตามสายตาเรือดีพัทรนครพัทรนครกระทิงแดงเริ่มหนีมาก่อนดูที่ว่าเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินยังกดในพายไล่ตามทันหรือไม่ทัน
ระยะสุดท้ายอยู่ที่ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเมตรในขณะนี้เอาลุยเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือในฐานะที่เป็นชายชาติทหารไล่เคาะเบียดขึ้นมาไล่เคาะเบียดขึ้นมาพัทรวันทิงแดงจะดีออกไหมพัทรวันจะดีแดงจะดีออกหรือไม่ออกจะดีออกแล้วจะหมดหมดพัทรวันดีอยู่พัทรวันดีอยู่พัทรวันดีอยู่เจ้าแม่มาดูกันพี่เจ้าแม่มาดูกันพี่เจ้าแม่มาดูกันเข้าเส้นชัย
สำหรับกรรมการยกธง น้ำเงินครับ พัทรนครกระทิงแดงชนะ ครับพี่น้อง
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ่อยหวาน จักสารดีประเพณีวิ่งควายเรือดีจากจังหวัดชล
โอ้โห ชลบุรี
บุรี
ครับ
เจอคู่ต่อกร เรือดีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
จากไหน
จากวัดอัมพรินคูหา หรือว่าวัดท่าม่วงหลวงพ่อสวัยคำพี ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งหน้า
หวาน
หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก
เออ
ถ้ำและน้ำตกรางตะการตาเรือดีจากเมืองพิษณุโลกสองแควเทพ
น้ำตก
อัมพรินหรือว่าสิงห์สวัยนาวา
ดูสิว่าเรือในเขาจะเขย่าเรือในทะเล
เรือพระจะอยู่ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางนี้
ออก
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผีชีพเพื่อชาติตายเป็นตายโว้ยต่างคนต่างพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาเจ้าแม่มาดูเงินอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินสิงห์สมัยนาวาพายบทพายเบียดกันมาน้ำกุตามตรบกับลำน้ำนาที่ว่าการอำเภอหลังเก่าจังหวัดปทุมธานีไล่บทไล่บี้พายแรงจะแซงมากระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงไอ้คู่นี้อันตรายนะเว้ย
เอาละครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือหนีแล้วจะหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วทิ้งน้องน้อยดูสิว่าเที่ยวนี้เรือดีเจ้าแม่ประดุงเงินเจ้าแม่ประดุงเงินทำท่าจะได้เปรียบ เล็กน้อยถึงปานกลางดูชั่วเรือดีสิงห์สวัยสิงห์สวัยเรือดีจากพิษณุโลกหลวงพ่อสวัยขับพีโลก่อนไปพายตีแรงจะแสงได้หรือไม่ได้
ไม่แน่ใช่แล้วในเมื่อพระดูเริ่มไล่แรงแสงขึ้นมาไล่แรงจะแสงขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันสิงห์สวัยนาวาสิงห์สวัยนาวาทำท่าหนีไม่พ้นแล้วเว้ยในเมื่อพระดูไล่แรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาสิงห์สวัยสิงห์สวัยไล่เบียดสิงห์สวัยไล่เบียดสิงห์สวัยไล่เบียดประดูหนีเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการยกธงแดงเจ้าแม่ประดูทองประดูเงินครับกองทัพเรือชนะครับในเที่ยวนี้
อ้าว
ฝีพายเที่ยวนี้ออกมาแล้ว
เหลวทันใจไวทันตาไม่ชักช้าไม่เสียเวลาจากการรอคอยคู่เอกในรายการวันนี้บอกได้เลยว่ามันสะใจมันพยาค่ะร่องน้ำแดงก็ไม่ธรรมดาพัฒนานครกระทิงแดงอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำเงินของเรือสจวิจักรโผใบสจโด่งในทุ่มเทพอนอนสิงห์แปดแปดมองตามสายตาหิ้วมาเลยเว้ยหิ้วเลยเว้ยสจวิจักรหรือจักรละลายพายหนี
เอาละครับพายหนีมาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนในเมื่อเรือดีเรือดีเรือดีร่องน้ำน้ำเงินเรือสีน้ำเงินออกไปเรือสีน้ำเงินหลบออกไปหน่อยครับสีน้ำเงินออกไปหน่อยดูสิว่าจากนารายณ์เที่ยวนี้จะหนีเอาตัวรอดปลอดภัยในเมื่อไอ้สีน้ำเงินออกไปหน่อยพี่ชายทันหรือ
ไอ้ ไอ้หนูขออนุญาตขออนุญาตออกไปหนูขออนุญาตออกไปครับ ไอ้หนู สีน้ำมันออกไป
เฮ้ย
ไม่ทัน
ออกไป
ออกไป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 
ว่าแล้วทันไม่ทันไม่รู้แต่ทางคนหลักทันมาล่องน้ำแดงเรือดีมีกับน้ำหน้าว่าพัฒนานครพายแรงจากนี้จากตลาดจะพายแรงจากบี้เลยจากอะไรจากบี้แล้วจากไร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 บี้เข้าเส้นชัยอ่ะ เราก็กลัวความปลอดภัย
ใช่เรากลัวในท้ายระแวง
เลยความมันมันเลย เลยมันความมันเลยมันขัดไปเลย
ฮะเรากลัวในท้ายระแวงเนาะด้วยความเคารพพี่ชายเนาะครับเราเข้าใจกันแหละนะครับแต่เรากลัวในท้ายจะระแวงครับก็อยากให้ออกห่างนิดนึงครับก็แน่นอนครับผลการตัดสิน
ใช่ อืม
ระหว่างพัฒนานครกับจักรนารายณ์ครับคณะกรรมการชูธงให้ร่องน้ำน้ำเงินครับจักรนารายณ์เป็นเรือชนะจักรนารายณ์เป็นเรือชนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องชาวปทุมธานีต้องเชียร์เรือที่อยู่หน้าบ้านตัวเอง
ฝั่งคันนี้
หน้าศาลากลางหลังเก่าตรงนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเชียร์เรือ
ออกมาแล้ว
เอาละไว้ฝุ่นตลบกบลำน้ำมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครรางวัลมันยิ่งใหญ่พายกันอย่างนี้ประเภทกอมันสะใจพะยาค่ะคนจัดหน้าบานวิจารณ์ดาวเทียมโดยพี่เล็กศักดิ์มงคลชัยก็ร้องเพื่อนทศพรจันเกิดบอกว่ามันจริงเว้ยมันจริงวะใครจะคิดว่าเรือปลายน้ำมันอย่างนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาพายแรงจะแสงมาลุงสุริยากวนวันหนองบัวอำเภอเมืองหนองคายมีกับเรือประทุมธานีวัดฉางกระจุยกระจาย
เอาละครับสิงห์ปทุมพายหักไปหนึ่งใบเท่ากับพายเพียงแค่สามสิบเก้าใบต่อให้ลุงสุริยาหนึ่งใบดูสิว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในเมื่อพายหักไปแล้วพายหักไปแล้วสิงห์ปทุมจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเอาระยะร้อยเมตรสุดท้าย ร้อยเมตรสุดท้ายดูที่ว่ากดไปภายไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาจะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่กดไล่เบียดกันมาไล่เบียดสิงห์ปทุมจะ
ว้าแล้วปทุมจะแซงปทุมจะแซงปทุม
จะแซง จะแซง
ปทุม
จะแซง
ปทุม
จะแซงโอ้
โอ้ ย
ถ้าพาย
นิดเดียว
ถ้าพายไม่หักนะพี่น้อง
พี่น้องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
พายหักตลอดเส้นในใบหนึ่งนี่เยอะครับ
แม่ ต่อให้เขาหนึ่งใบอ่ะ
เอาเงียบจะตัดสิน
เอาเอาเลยทิศเอาเลยตามสบาย ว่าไปเลย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้ลุงสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับลุงสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ
ห้าคนจะวางไม้ให้กับผู้ปรึกษานายก
อ๋อให้
กับกับน้องอ๋อยสองคน
ไม่ว่า ผมไม่เอาแล้วครับ
สองคนท่านที่
เออ
ผม
ปรึกษาที่เคารพครับ
ครับ
พวกเรารักท่าน
เตรียมตัวเลยครับ
พวกเรารักท่านที่ปรึกษาแต่สัญญาเราทำแค่
คู่นี้
คู่นี้คู่เดียวแต่ถ้าเกิด
แค่แปดสิบสี่เที่ยว
แปดสิบสี่เที่ยว
เล็กรูปหล่อครับที่ปรึกษาของอบจปทุมธานี
แต่ถ้าคู่นี้มันมีสามเที่ยวออก
ถูกต้อง
มาแล้
เอาด้วยจะถึงมือพี่เล็กที่ปรึกษาหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้พวกเราตะลุมบอลกันก่อนเว้ยว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมเจอร่องน้ำน้ำเงินในน้ำรุ่งสุริยาสุริยาผายบนผายเบียดกันมาซัดกันมาหนัวเนียนัวเนียนัวเนียเอาละเว้ยร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาผายบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาลุงสุริยาหนีแล้วแต่ว่าสิงห์ปทุมล้างคอเสื้อตามทันหรือไม่ทัน
ว
เอาละครับดูซิว่าเที่ยวนี้ไอ้เหลืองจะไว้ใจได้หรือไม่จะเชื่อไอ้เหลืองได้หรือไม่ได้สงสัยหรือไม่จะมีเที่ยวแถมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ในเมื่อสิงห์ปทุมอยู่ในร่องน้ำแดงทำท่าจะมานี่แต่ลุงสุริยาเหนียวแน่นหนึ่งดับเหนียวแน่นหนึ่งดับลูกเขาเหนียวก่อนไปผายไล่แรงแสงได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยดูที่ว่าสิงห์ปทุมไล่เบียดเสียดกันมาว่ายังไงลุงสุริยาจะหนีพ้นไปพ้นพ้นไปพ้นปทุมสุริยาปทุมสุริยา
ปทุม ปทุม
สุริยา
ปทุม
สุริยาสุริยาสุริยา
ปทุม ปทุม ปทุม
ทยา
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 โอ้ย
โอ้ว่าแล้วว่าแล้ว เอาจริงๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวรอผลอย่าเพิ่งกลับ
โอ้โห
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
ผมสังหรณ์
อุตส่าห์สะพายกระเป๋าแล้วต้องวางวางกระเป๋าใหม่
เออ
ทันหรือไม่ทันครับ
สทอ
ครับ
เราสังเห่ายังไงก็ไม่รู้ครับโอ้ยสังหรณ์
สังหรณ์
อย่าเพิ่งทิ้งใหม่
อย่าครับ เดี๋ยวรอผลการตัดสินแป๊บเดียวครับ
สงสงสัยจะถึงมือท่านที่ปรึกษา กับน้องอ๋อยแน่เว้ย
เดี๋ยว
ก็รอฟังผลอีกสักครู่ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
รอคณะกรรมการ ชุดตัดสินชี้ขาดครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ น้ำไหลแล้วน้ำ
แดงกับสิงห์ประทุมเป็นเรือชนะ
อ้าวไป
สิงห์ประทุมเป็นเรือชนะครับ
วันจับฉลากพายเที่ยวสาม
อ้าวมี
เทียบทุนแล้วมืดๆอย่างนี้หรอวะ เวลาผีตาพร้อม
เรือขนานยนต์เปิดไฟนะมา
เอาละ
โพเพ
นึกว่าเราบรรยายเรืออยู่สนามหอคำกับบึงการแล้วกัน
ก็เรียก
เมื่อสุริ
เราไม่ได้บรรยายเรือมืดมานานแล้วอาเทศเชิญครับ
ถูกต้อง
เวลานี้ผีตาพระอ้อม เวลาโพเพ
ห้ามเดินทาง
เป็นรถก็ไม่อยากจะเดินทาง แต่เรือนั้นต้องสู้กันยิ่งกว่าอะไรในประเทศ ดูสิว่า สิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดง ลุงสุริยาอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน ใครจะปี้ ใครจะขยี้จะขี้แตกขี้แตนเที่ยวนี้
ในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่สุริยนต์
ยำสนธยา
ย่ำสนธยานกกาจะกลับคืนหลัง
โอ้โห
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่เคียง
อยู่กิน
คิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินคิดถึงถิ่นแม่ความหลัง
เออ
คิดถึงนางที่เคยกอดที่เคยพร่ำพอดและอะไรต่อ
และหยอกเย้า
เออปานจะนี้
เคยหยอกเย้าปลานชะนีแม่น้องเย้าแล้วแม่จะคิดละถึงเราหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อย
เขาร้องไงนะอาเทพเดี๋ยว ขึ้นต้นนี้สุริยาย่ำสาธยนไม่ใช่เขาร้องสุริยนต์ย่ำสนธยา
เออ ถูกต้อง
ท่าม ท่ามกลางแสงสีเสียงจากเรือจุดปล่อยออก
ออ กมาแล้
เอาละเว้ยหลายปีแล้วกูไม่ได้พากเรือมืดมืดตรงนี้ละเว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความปาใจล่องน้ำแดงเหลืองสิงห์ปทุมพายแรงจะใส่มาล่องน้ำตรงนั้นไล่บิ๊กจีต้นลุงสุริยาลุงสุริยาไล่บดไล่เบียดมาละเว้ยใครรู้ใครระวังนะเว้ยผู้กองมาดุงมันมืดละเว้ย
ว
เอาละครับคู่นี้ปิดกล่องเรือเก่งหวังว่าคงไม่มีเที่ยวสี่เหมือนที่สนามหอคำเมื่อปีนั้นครับดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้ในร่องน้ำแดงในลักษณะนี้อันตรายเลยอันตรายด้วยกันคู่ดูสิว่าเรือนี้สิงห์ปทุมให้การสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่นหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไอ้คู่นี้หรือว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเว้ยเที่ยวสุดท้ายถ้าไอ้คู่นี้เสมอกันอีกกูไม่พักแน่นอนเอาด้วยบีกันมาบีกันมาสิงห์ประทุมสิงห์ประทุมหนีสุริยาบีสิงห์ประทุมหนีสุริยาบีแล้วเว้
สิงห์ปทุม
สิงห์ปทุมสุริยาสิงห์ปทุม
ย
สุริยา
สิงห์ปทุม
สุริยา
สิงห์ปทุม
สุริยา
สิงห์ปทุม
สุริยา
เข้าเส้นชัยจบเขา
พายเต็ม
ขอเสียงตบมือให้เรือทั้งสองลำหน่อยครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ สุดๆไปเลย